สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่หนูครับ ไล่หนูยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ยาพาราเซตามอลครับ สามารถไล่หนูได้นะครับ เดี๋ยวพอวันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่แหละครับ ในการไล่หนูครับ ยาพาราเซตามอลนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่หนูด้วย ยาพาราเซตามอลด้วยกันเลยนะครับ มุมนะครับ เวลาหนูเห็นหรือว่าหนูเดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามากินนะครับ หรือว่ามันได้กลิ่นสมุนไพรนะครับ ยาสีฟันของเรานะครับ มันก็จะเข้าไม่เข้ามาใกล้อีกเลยนะครับ เวลาถ้ามันกินเยอะๆมันอาจถึงตายได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็วางตรงนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่เลยครับ คุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่หนูในวันนี้ครับ ก็มียาพาราเซตามอลนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น ยาสีฟันครับ ดอกบัวคู่นะครับ ส่วนผสมก็สมุนไพรแท้ครับ ธรรมชาติสามารถไล่หนูได้นะครับ ยาสมุนไพรของบ้านๆของเราเนี่ยครับ สูตรดั้งเดิมครับ สามารถไล่หนูได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ ขนมปังหนึ่งแผ่นครับ เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่หนูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยาพาราครับ วันนี้จะใช้สามเม็ดนะครับ ใช้แค่สามเม็ดก็พอนะครับผม เราใส่ในถุงยางเลยนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนนี่แหละครับ ใช้ค้อนในการทุบครับ ทุบแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อละเอียดแล้วเราก็เทใส่ถ้วยไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็คนนิดนึงครับ แล้วเราก็มาใส่ส่วนผสมกันเลยนะครับ นี่ครับขนมปังครับ เราตัดเป็นชิ้นเลยครับ จะได้เป็นสี่ชิ้นเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ครับยาสีฟันครับ ยาสีฟันสมุนไพรของเรานะครับนี่ครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยครับ ทำไปเลยครับสี่ สี่แผ่นครับ ที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ มาใส่ส่วนผสมที่สองครับ ก็คือยา ยาพาราของเรานะครับ เททั่วๆเลยนะครับ เวลาหนูกินหรือว่าหนูรับประทานไหมครับ เวลามันกินเยอะๆมันอาจถึงตายได้ครับ แต่ถ้าเวลามันกินน้อยนะครับ มันกินไม่เยอะอย่างนี้ครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ใส่ทั่วๆเลยครับ สี่แผ่นครับ นี่ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็ไปหาที่วางตรงที่หนูชอบออกมาหากิน ด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ ในยุ้งสางข้าวเนี่ยครับ ยุ้งสางข้าวใหม่ๆครับ มันก็วางตามซอกตามมุมนะครับ เวลาหนูเห็นหรือว่าหนูเดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามากินนะครับ หรือว่ามันได้กลิ่นสมุนไพรนะครับ ยาสีฟันของเรานะครับ มันก็จะเข้าไม่เข้ามาใกล้อีกเลยนะครับ เวลาถ้ามันกินเยอะๆมันอาจถึงตายได้นะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็วางตรงนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ อีกที่หนึ่งก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เวลามันเห็น หรือว่ามันเดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามากินเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็วางตามจุดตามมุมแคบๆทึบๆนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ในยุ้ง ฉางข้าวของเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็สามารถวางได้ครับ ตามมุมแคบมุมอับนะครับ วางได้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำ สูตรนี้ได้นะครับ สามารถไล่หนูได้จริงๆเลยนะครับ เพราะเพลินทำมาแล้วนะครับ หลายคลิปหลายสูตรนะครับ ส่วนมากแล้วหนูจะไม่กลับมาอีกเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับเคล็ดลับดีๆในการไล่หนูวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ